จากใจคนรักที่ปากร้ายร้ายเสียใจที่สุดครั้งนี้ อยากจะขอให้เธออภัยสักที ฉันขอโทษ
กลับมากันต่อครับกับรายการเปิดห้องซ้อมนะครับ ช่วงนี้เรียกว่าเราจะไปเจาะลึกนะครับในตัวของแขกรับเชิญในทุกเรื่องทุกราวและไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับปกติเนี่ย
ค่ะ
ปกติทำอะไรบ้างชอบทำอะไร
เออ
แล้วนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยเรามีไลฟ์สไตล์ยังไงบ้าง
อืม
จอยชอบทำบุญนะคะ
โอ้โหสวยๆอีกแล้วครับ
ตอบสวยอีกแล้วอ่ะ
<laughs> สวยนะ
จบเวทีนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสองปีจอยไปประกวด Miss Thailand World นะ
ค่ะ
ถูก
ฮะ
คิดว่าน่าจะได้
ตอนนี้เก็บตัวอยู่
อันนี้พูด
อาจจะไม่เก็บตัวเป็นราชินีช้างดีกว่า
<laughs>
ง่ายกว่า
ไม่ขนาดนั้นเออ
เออเดี๋ยวพูดถึงเรื่องทำบุญชอบทำบุญยังไงบ้าง
อ่า ค่ะก็เขาเรียกว่าทำทานหรือเปล่าคะแบบนี้แบบว่าจะชอบไปเอ่อที่บ้านคือที่บ้านขายอาหารอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ขายอะไรอ่ะ
ก็ขายกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะที่
อร่อยมาก ผมขอบอกว่า
เฮ้ย
<laughs> โปรโมทร้านเลย
ผมขอบอกว่าที่จอยได้อะไรมาจากคุณแม่เยอะนะฮะ
เออ
ก็เพราะว่าอาหารที่บ้านไม่ว่าจะเป็นหอยทอดกระเพาะปล
ค่ะ
เฮ้ย
า
จอยทำไมไม่บอกพี่
นะฮะ
จริงๆวันนี้จะเอามาแล้วแต่ว่าเช้ามากเลยอ่ะคือหอย
<laughs> อยู่แถวเกษตร
หอยยังไม่ตื่นเลยอะค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
ข้างโรงพยาบาลเมโยนะคะร้านหอยทอดสวัสดีเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะอ่า
ถูกต้อง ไปสิบเอ็ดโมงไปสิบเอ็ดโมง
พูดแบบนี้นางพูดได้เลย
เจอจอยยืนผัดอยู่เลย
ผัด
เออ
อะไรเฮียอะไรเฮีย
หอยเลยค่ะ
เฮ้ยเลิศอ่ะอ่ะ คือที่บ้านขายอาหารแล้วยังไงต่อ
ค่ะก็คือจะชอบแบบว่าเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงจะมีแบบว่าบ้านพักคนชราบ้างแล้วก็สถานรับเลี้ยงเด็กเอ่อ
อืม
ต่างๆเออ
พิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแล้วก็จะก็จะมีไม่ใช่เอาอาหารที่บ้านไปเลี้ยงก็มี
ครับ
ไปเอ่อบ้านที่เขารับเลี้ยงสุนัข มีคนเอาสุนัขไปปล่อยเยอะๆค่ะบ้านป้าสำรวยนะคะ
อื
เราไปดูแลหรือว่าเราเอาเงินไปช่วยเขาคะ
ม
เอาเงินไปช่วยด้วยแล้วก็มีขอสปอนเซอร์บริจาคอาหารด้วย
แล้วเราเป็นผู้หญิงร่างบางคนเดียวนี่เราทำไหวเหรอคะ
ร่างบาง รักอะ <laughs> ก็คือมีแฟนคลับด้วยค่ะเวลาจะไปก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะไปกับแฟนคลับเพราะว่า
<laughs> อ่า
อืม
ทั้งศิลปินและแฟนคลับเนี่ยก็ใจดีทั้งคู่แล้วก็ใจบุญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ซีเรียสนะคะ
อืม
เอาซีเรียสซีเรียส
ซีเรียส
เออ
ซีเรียส
ซีเรียสนะ
โอเค
จริงๆเนี่ยจอยน่าจะเหมาะไปอยู่กับคุณปวีนาว่าไหมคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> อยู่
ดูดูเนี่ย
คือดูจะเหมาะมากเออเป็นแบบเหมือน
มูลนิธิ ดูเป็นคนมีน้ำใจ
พีอาร์ ของมูลนิธิต่างๆเอ้ยเอาจริงเราต้องการคนแบบนี้ในสังคมถูกอืม
ถูกถูกถูกบอกว่าเป็นคนที่ ชอบกินด้วย
คือแบ่งให้คนอื่นทานแล้วตัวเองก็ชอบทานด้วย
อืม
ใช่
ใช่ที่ไปบริจาคอาหารหมาก็ยังแย่งหมากินเลย
เออไม่ใช่จะอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมันจะดีเหรอเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นคนชอบ
เออ
ชอบกิน
ทานชอบลองชิมนู่นนี่
คือจอยเนี่ย คือหลายคนเนี่ยจะขนานนามว่าจอยงกก่อนตอนแรก
ครับ
อืม
เพราะว่าตอนอยู่ในบ้านก็จะแบบเวลาใครเปิดน้ำทิ้งไว้จอยก็จะเดินไปบ่นแล้วก็ปิดน้ำเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้ คือจอยแม่จอยจะสอนให้เป็นคนที่แบบว่ารู้จักใช้เงินอะไรอย่าง
อืม
อืม
นี้ค่ะซึ่งจอยก็ข้าวเนี่ยกินเนี่ยทีนี้ก็ต้องกินหมดแบบต้องหมดอ่ะพ่อบอกว่าชาวนาเขาทำงานเหนื่อย
อืม
อ
อ๋
กว่าจะ
ืม
อ
ได้ข้าวแต่ละเม็ดมาคือต้องกิน แล้วเวลากับข้าวที่บ้านก็จะมีเยอะมาก
ก็ต้องกิน
เหลือ จอยก็ต้องกิน
นี่ครับเลยไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนไง <laughs> เลยต้องกินเข้าไปนี่ไง
เออ
แล้วก็เวลาไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวนอกบ้านก็ต้องเป็นบุฟเฟ่ต์เท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คุ้ม
โอ้
โอ้โหแต่แม่
นี่แหละเหตุผล
กลับไปให้ร้านเจ๊งเลยอ่ะ
จอย พี่แนะนำให้จอยมาเป็นลูกสาวของแม่พี่
<laughs>
แม่พี่สอนว่าถ้ากินข้าวไม่หมดให้เหลือเอาไว้เพราะ
ทำไมคะ
เออ
ว่ายาลดความอ้วนมันจะแพงกว่าข้าวที่เหลือ
อ๋อ
แม่พี่สอนอย่างนี้
มีเหตุผล
เออ
เออ
เออแต่เราก็ตักน้อยๆพอข้าวเหลือแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าเออโลกร้อน
เออ
เออ
อุ๊ย
สวยอีกแล้วอ่ะ
สวยอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วจอยเนี่ยเขาน้ำหนักลดไปตั้งเจ็ดกิโลนะ
เออตั้งแต่ออกมาจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่เขาออกจากบ้านนะครับ
ใช
ใช
ถ้าสังเกต่ดีๆเนี่ยสวยขึ้นแล้วก็หุ่นดีขึ้น
่ เป็นคน enjoy eating ว่างั้นเถอะ
ค่ะ มากค่ะ
อะไรที่เราชอบกินมากที่สุดแบบอาหารไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งอะไรเงี้ย
คือ
เออ
ส้มตำหรืออะไร
จะกินชอบกินอะไรง่ายๆอย่างเช่นแบบผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วก็จะเหมือนเพลงตอนที่จอยบอกชอบร้องเพลงวอซ่าแต่ไม่ใช่มันมันไม่มีอะไรเลย
อืม
กะเพราของจอยก็ต้องเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูกรอบหมูสับไข่ดาวไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแบบว่า
ต้องมีรายละเอียด
ไม่ง่ายไม่ง่าย
รายละเอียด
ต้องมี
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอา
detail detail ในการกิ่นก็ต้องมี
เออ
ถูกต้อง
ไม่ง่ายไม่ง่ายนอกจากเรื่องทำบุญเรื่องกินแล้วยังได้ข่าวชอบเที่ยวด้วย
อืม
ค่ะชอบช้อปปิ้งแบบว่าแต่ก็ไม่ไม่เคยเข้าร้านแบรนด์เลย
อืม
อืม
นอกจาก
เอาแล้วเราไปช็อปที่ไหนบ้าง
ไม่เขาเขาบอกว่าเขาเป็นคนรู้จักใช้เงินไง
ถูกต้องเฮ้ย
เออ
หรือสั้นๆว่างกเขาก็เลยไม่เข้าแบรนด์เนมเลย
แต่ว่า <laughs> คืออาจจะมีบ้างแบบว่าเสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยอาจจะแบบมีซื้อบ้างเพราะว่าเราใส่ซ้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าเนี่ยมันแบบคือแฟนคลับจอยเนี่ยเก่ง
เออ อ่า ใส่แล้วเปลี่ยนอืม
คือบอกว่าเราจะใส่ซ้ำทีนึงเนี่ยจะชอบเอารูปมาแปะเปรียบเทียบกันว่าเออชุดเนี้ยเคยใส่แล้วนะว่าตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเสีย
เออ
self อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ก็เลยไม่ใส่ซ้ำก็เลยซื้อแบบว่าเออพยายามไม่เกินสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ดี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 
ที่ประจำเลย ที่ประจำที่ไปช้อปปิ้งคือ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ยูเนียนมอลกับเออ แพลตินัม
ประตูนำ
นั่น้
อ่
เอ
ไงเ
า
อ
ออ
เหมายกโหลมเลยจะต่อราคาราคาส่งแล้วก็ต่อเขาอีก
นั่นแหละ
นี่ใช้ใช้แล้วทิ้งใช้
<laughs>
เออ
ใช้ใช้ใช้แล้วทิ้งนะเนี่ย
ไม่ไม่ทิ้ง
<laughs>
เรื่องเหรอ
คือเก็บไว้ในตู้แล้วเดี๋ยวกะว่าจะไปขายต่อแฟนคลับอีก
ไม่ทิ้ง
อ๋
อ่
เออ
อ
า
นี่แหละครับคอนเซ็ปต์ของเขา
เออ
ค่ะ
สวยแบบงกได้นะ
โอ๊ย
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์นี้ก็โอเคนะสวยแบบโลกโลกร้อนไงประหยัด
สวยแล้วงก เออสวย
อ่
หน่อยประหยัด
แบบลดโลกร้อน
าค่ะ
เออ
ตอนนี้นะครับจอยก็ออกจากบ้านมาสองปีแล้ว
อืม
และเชื่อว่ายังมีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เชียร์
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่เพราะว่าล่าสุดครับได้ข่าวมาว่าจอยมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวเลยของจอยนะครับครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ
โอ้โห ครั้งที่สี่แล้วออกมาสองปีครั้งที่สี่
ใช่
อืม
นี่ผมห้าปีมีสามครั้งเองอ่ะ
โอ้ยปองออกมา
<laughs>
ห้าหกปีมันยังไม่มีสักครั้งเลยคอนเดียวอ่ะ
คือครั้งนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าเออชื่อคอนว่า enJOY Buffet นะคะคือไม่ได้แบบ
ครับ
อืม
เอาอาหารไปให้แฟนคลับกิน แต่ว่า
อืม
เสิร์ฟความสุขให้คุณไม่อั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื
ก็เป็นเพลงที่แนวที่แบบว่าจอยชอบ
ม
คือทุกเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่คัดมาแบบว่าเพลงเนี้ยมันใช่ตัวตนของจอยแล้วก็
คือว่าง่ายๆแฟนคลับฟังก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าคิดถึงมาฟังคอนเสิร์ตนี้ก็จะได้หายคิดถึงเพราะว่า
อืม
ใช่
น้องจอยจะร้องทุกอย่างทุกสไตล์ที่เป็นตัวตนของจอย
ใช่คือคอนที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะมีบ้างที่แบบเฮ้ยเราต้องทำให้มันเป็นวาไรตี้เพื่อมันจะได้ไม่น่าเบื่ออะไรอย่าง
อืม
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 เงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีจอยก็แบบไม่ได้ชอบบางทีก็ไม่ได้ชอบเพลงที่แบบต้องเร็ว
อืม
สนุก ซึ่งแฟนคลับจอยก็เออวัยทำงานแล้วอะไรอย่างงี้เขาก็คงไม่ลุกมาเต้นอะไรมากมาย
อืม
ก็เคยถามเหมือนกันเวลาร้องเพลงเร็วๆแล้วเขาแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแอบกังวลว่าเออทำไมเขาถึงนิ่งๆกัน
อืม
ดูเหมือนไม่
จังเลยไม่
โอ้ยเป็น
enjoy
สนุกหรือเปล่า
ทุกคน เป็นทุกคนโอ้ยเราโอ้โหโคตรสนุกเลยอ่ะ
เออ
เคยมาเราเรา
ใช
จริง
่
เล่นเราเพลงในคอนเสิร์ต
จริง
เฮ้ยโอ้ยไม่ทำไมป้า
ทำไมนิ่งจัง
ใช
ป้าไม่ป้าไม่หนุกป้า
่
แต่นั่นคือเขาสนุกแล้วนะ
ป้า
ไม่เขาบอกว่าเขาอ่ะมันใน
จริงๆ เขา
เออ
เขามันในจริงๆนะคะ
มันใน
แสดงว่าเราเจอคน
เออ
target เดียวกัน
ใช่
ใช่ก็คือแบบก็ไปถามเขาว่าเออทำไมถึงนิ่งจังเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็สนุกแต่เขาอ่ะชอบฟังเพลงที่แบบเป็นเพลงที่ฟังเป็นเพลง
อ่าเป็นเพลงฟัง
เพลงฟังเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็เลยว่าจัดเต็มเลยเพลงฟังเพลงเดียวเลยเราร้องสิบสองรอบ
ฟังใช่ ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาก็มีหลายเพลง
เป็นตัวตนมาก
แต่ว่าแต่ละเพลงนี่เป็นเพลงเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเขานะฮะ
ไม่
เออ
มีเพลง cover เพลงเกาหลีอะไรอย่างนี้ด้วยเผื่อจะเป็น
เออ
girl group
แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยเพราะจริงๆมินิคอนเสิร์ตเนี้ยคือมันผ่านไปแล้วจบไป
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่แล้วรู้สึกเสียดายนะคะไม่เป็นไรวันนี้น้องจอยเขามีอีกหนึ่งเพลงที่เอามา
อืม
cover ใหม่แล้วก็มาร้องให้ฟังนั่นก็คือเพลง
เธอมีเวลาฟังแค่ไหนค่ะ
อ่า
ไม่มากครับ เพราะตอนนี้อยากฟังมากแล้วครับ
อ๋อ
อ่าถ้าอยากฟัง
ครับ
มีเวลาฟังแค่ไหน
ไม่มีแล้วครับ ไปฟังกันเลยครับกับเพลงนี้ครับ
Oh, oh, oh. มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้ให้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอจะรับรู้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามีกันและกัน อยากจะระบายเธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยัน ว่านี่คือใจของฉันที่เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ ถ้าเธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกันและอยากจะระบายเธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่เธอ เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรักเธอ Just close your eyes, the sun is going down. You'll be alright. No one can hurt you now. Come morning light, you and I'll be safe and sound.